การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัดค่ะ และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร และทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขตกรุงเทพมหานคร ประจำปี 2567 ค่ะ โดยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับบริษัทเมตาวันเอเชียจำกัด ผู้ถือสิทธิ์การประกวด Miss Tourism World Thailand และประเทศต่างๆในเอเชีย เพื่อเฟ้นหาซอฟต์พาวเวอร์ผ่านตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาในทุกจังหวัดค่ะ เพื่อการประชาสัมพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ผ่านรูปแบบกิจกรรมควบคู่ไปทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากนายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำหน้าที่เป็นประธานในพิธี และทำการแต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติให้แก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะเบญจากัลยาวินัยนะคะถือลิขสิทธิ์ Miss Tourism World และ Miss Tourism World Asia นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะผู้สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะก็จะสังเกตเห็นว่าทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาทุกคนนะคะที่มาในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะตอน1ปีเราจะมี127คนปัจจุบันเรามีทั้งหมดเนี่ย6ปีแล้วนะคะก็1จังหวัดจะมี1คนแล้วก็1เขตของกรุงเทพมหานครก็จะมี1คนดังนั้นจะมีทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา127คนต่อปีนะคะซึ่งปัจจุบันต้องกราบเรียนว่า6ปีเรามีเกือบ600กว่าคนแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะคะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีทูตเยาวชนเพิ่มเติมมาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะเพื่อให้เกิดต้องบอกว่าประเทศไทยต้องแสดงความยินดีว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จในด้านการท่องเที่ยวด้วยเพราะโลกโซเชียลด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยเพราะน้องๆที่กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่กระตุ้นการท่องเที่ยวเหล่านี้กลับไปทำหน้าที่ที่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและก็สังคมนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนนะคะที่สนับสนุนโครงการดีๆของเรามาโดยตลอดค่ะก็จริงๆต้องกราบเรียนว่าด้วยตั้งแต่ภารกิจปีแรกนะคะสิ่งที่น้องๆต้องทำคือคนอื่นอาจจะเรื่องของการความสวยความงามการพัฒนาบุคลิกภาพแต่ของเราเนี่ยจะกระตุ้นทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในโลกโซเชียลอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาการ train นะคะเราก็จะสอนเรื่องของการตัดต่อการถ่ายทำทำคลิปวิดีโอแล้วก็ล่าสุดนะคะบริษัทน้องใหม่ MTSG เรามาทำร่วมกันกับ TikTok Thailand นะคะเพื่อต้องกราบเรียนว่ากระตุ้นทางด้านการประชาสัมพันธ์และการขายสินค้าบนโลกออนไลน์เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นตามแพลตฟอร์มที่ต้องบอกว่า in trend ตามกระแสปัจจุบันค่ะ
ครับผมเองนะครับนายชำนาญศรีสวัสดิ์นะครับเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับชื่นชมนะครับคณะจัดงานที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆเหล่านี้ โลกทุกวันนี้นะครับ <coughs> โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือ TikTok ที่เห็นกันหรือใน Facebook ใน Instagram ต่างๆผมว่ามีอิทธิพลนะครับต่อ กำลังซื้อนะกำลังใช้จ่ายก็ประชาสัมพันธ์แล้วโดยเฉพาะนะครับคณะผู้จัดได้ทำ Miss Tourism ขึ้นมาเนี่ยด้วยภาคท่องเที่ยวเองเราก็รู้สึก เขาต้องขอขอบคุณเลยนะครับว่าน้องๆเหล่านี้ส่วนใหญ่เก่งมี follower เยอะแยะมากมายนะครับสามารถช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตัวเองหรือในเขตตัวเองนะครับซึ่งมั่นใจเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆเหล่านี้จะประสบความสำเร็จนะครับ ก้าวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์หลักของประเทศได้ดีทีเดียวเป็นการส่งเสริมนะครับให้เกิดการท่องเที่ยวยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นการช่วยเติมเต็มตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเราจะเป็น Tourism Hub นะครับเราจะเป็น World Class Destination การที่น้องๆได้มีส่วนร่วมเหล่านี้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยินดีครับ
ก็ดิฉันสมประสงค์สัจจาภิมุขนะคะเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้จัดแล้วก็น้องๆที่ได้รับรางวัลนะคะซึ่งเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยกันโปรโมทเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการนำให้เกิดรายได้ให้กับประเทศมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
น้องๆของเราเนี่ยครับได้ ผ่านการคัดเลือกโดยวิธีการผ่านคุณสมบัตินะครับที่ เราได้มีการวางกรอบไว้นะครับเนื่องจากว่าเราเป็นลิขสิทธิ์ระดับโลกก็คือ Miss Tourism World จากประเทศอังกฤษนะครับเราได้ถือสิทธิ์ในการเป็นผู้จัดการประกวด Miss Tourism World Thailand และ Miss Tourism World ในเอเชียทุกประเทศนะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบ การประกวดเป็นรูปแบบใหม่เพราะฉะนั้นเราด้วย ระบบการจัดการของเราที่ฉีกทุกกฎของการประกวดเราก็เลยได้รับสิทธิพิเศษจากผู้ถือสิทธิ์ในประเทศอังกฤษนะครับให้เป็นคนจัดการในการวางแผนระบบที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆด้วยเป็นการเฟ้นหา ทูตการท่องเที่ยวทูตการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัดนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราได้รับ โอกาสนะครับจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการให้สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับ ในการเป็นเจ้าภาพร่วมในการเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำ50 เขต 50 คนกรุงเทพมหานครร่วมด้วยในทุกปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลไกของเราก็เลย มาปรับเรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่แตกต่างจากกองประกวดอื่นนะครับที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความสวยงามบนเวทีแต่มุ่งเน้นเรื่องของความสามารถความรู้ความสามารถ ของตัวน้องๆจะสังเกตเห็นผู้รับ ที่ได้รับการคัดเลือกที่มารับตำแหน่งนะครับที่ท่านประธาน ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้แต่งตั้งในวันนี้นะครับแต่ละท่านก็จะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับจะเห็นว่าจะเป็นคุณหมอนะครับเป็นทันตแพทย์เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็เป็นนักร้องนักแสดงนะครับที่มีชื่อเสียงก็เยอะนะครับรวมถึงเป็นผู้ประกาศข่าวหรือพนักงานภาครัฐและเอกชนมีนายทหารมา
อืม อืม
ระดับ กลางก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้น คุณสมบัติของเราต่างๆเนี่ยที่มุ่งเน้นก็คือการเป็น มีคุณสมบัติที่เป็นผู้หญิงไทยยังเป็นโสดนะครับยังไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็อายุ 18 ปีถึง 28 ปีส่วนถ้าอายุเกินกว่านั้นเราก็จะพิจารณาเป็นรายๆเนื่องจากว่า น้องๆเหล่านี้ครับนอกจากมีความสามารถด้านออฟไลน์ความสามารถทางซอฟต์พาวเวอร์แล้วยังมีความสามารถแล้วก็มีผู้ติดตามเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์ด้วยเหตุตรงนี้นะครับก็เลยทำให้มีเรื่องของการตรวจสอบนะครับคุณสมบัติอื่นๆอย่างเช่นไม่ทำผิดกฎหมายไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดนะครับไม่โพสต์เกี่ยวกับเว็บการพนันแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะไม่ใช้วาจาที่ไม่สุภาพนะครับในสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นน้องของเราเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบของคณะกรรมการเนี่ยมาพอสมควรแต่ว่าที่สำคัญแล้วเนี่ยน้องต่างๆเนี่ยครับจะต้องใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ของแต่ละคนนะครับมาทำให้เกิดประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศไทยโดยเฉพาะ ในส่วนของเรื่องของเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวนะครับแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีแล้วก็แต่งตั้งรวมถึงคณะกรรมการของ ทางสภา อุตสาหกรรมด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วกราบขอบคุณผู้มีเกียรตินะครับ
อืม
ทุกคนก็มีศักยภาพทั้งนั้นเลย
แม่พีต้อง
ในนามของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะในฐานะที่ท่านก็ทำงานในภูมิภาคด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีและก็ภูมิใจนะที่บริษัท คนนี้องนี้นะคะได้ทำเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเด็กๆนะคะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะก็ยินดีด้วยนะคะขอบคุณ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ให้กับทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เรียกว่าใช้ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็เรียกว่าการนำเสนอตัวตนในรูปแบบใหม่ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ให้กับสมกับความสามารถแล้วก็ความไว้วางใจที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับ ให้ความไว้วางใจกับเราตลอดมานะคะ ก็อยากจะฝากถึงทูตการท่องเที่ยวทุกทูตการกีฬาทุกๆท่านด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มความสามารถค่ะ